สวัสดีค่ะ ตาตาตายีตาตาตาหน้าตา สรินสปัญ Channel ค่ะ มาแล้วค่ะ
อุ๊ย ทำไมวันนี้มีต้นกระบองเพชรด้วยคะ วันนี้หนูสองคนเอาต้นกระบองเพชรมาทำอะไรคะสรินสปัน
หนูจะเอามาโชว์ว่าหนูเลี้ยงต้นกระบองเพชรต้นอะไรมั่งค่ะ
อ๋อสามต้นนี้เป็นต้นของหนูเลยใช่ไหมคะ ที่หนูดูแลรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคดีมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้มารู้กันเนาะว่าสริน
หนู
เขาเลี้ยงต้นกระบองเพชรแบบไหนอย่างไรแล้วก็ต้นกระบองเพชรแต่ละต้นสามต้นนี้เนี่ย
อย่างไร ค่ะ
ชื่อว่าอะไรกันบ้างพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ใช่ กันเลยมาที่ต้นแรกกันก่อนนะคะ ชื่อว่า Fairy Castle Cactus ค่ะ หรือคอนโดนางฟ้านะคะ
โอ้โห ต้นมันยาวๆอ่ะสรินทำไมต้นมันยาวๆอะคะ
มันไม่ใช่ค่ะ คือทรงกระบอกห้าเหลี่ยมค่ะ
อ๋อ ชื่อว่าทรงกระบอกห้าเหลี่ยมนี้เอง มันจะเป็นแท่งๆแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วลักษณะมันจะมีอะไรที่เราเห็นได้ชัดเจนอีกคะลูก
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นสีเขียวเข้มค่ะ
เป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็อะไรอะ มันจะมีอะไร แล้วปกติกระบองเพชรมันมีหนามนี่นา แล้วต้นนี้มีหนามไหมคะ
มีค่ะ แต่มันเป็นสีขาวเล็กๆค่ะ
ไหนคะชี้ให้ดูหน่อยค่ะ เป็นอะไรนะคะลูก
สีขาวเล็กๆนี่ค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อเป็นหนามสีขาวเล็กๆเหรออุ๊ยๆเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บางๆนุ่มๆค่ะ บางๆไม่เจ็บค่ะ
เห็นแล้วไม่เจ็บมือใช่ไหมคะ ไม่เจ็บมือเนาะจับได้
จับได้นิดนึง
เอ๊ะแล้วปกติเนี่ยหม่ามี้เคยเห็นนะต้นกระบองเพชรแต่ละต้นที่แบบคนเขาเลี้ยงกันเยอะๆเนี่ยมันจะมีดอกขึ้นน่ะค่ะลูกเออต้นนี้มีดอกยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่มีดอกใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันออกดอกยากแล้วก็
อ๋อ
อาจจะต้นเล็กเกินไปของหนูที่หนูเลี้ยงมา
อ้าวแล้วถ้าดอกออกดอกแล้วเราจะเห็นไหมคะว่า
ไม่เห็นค่ะ เพราะว่ามัน
เพราะอะไรคะ
เพราะมันออกดอกบานตอนกลางคืนค่ะ
อุ๊ยก็หลับกันหมดแล้วสิ
ใช่ค่ะ
หลับกันหมดแล้วใครจะเห็นอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ต้องไปตอนคนที่ส ที่ชอบใช่ค่ะ
คนที่นอนดึกๆใช่ไหมคะเออแต่ว่าต้นเนี้ยหม่ามี้ว่าต้นของหนูอะค่ะยังเล็กเกินไปอาจจะยังไม่มีดอกก็ได้เนาะอ้าวแล้วมันต้องรดน้ำเยอะแค่ไหนคะสลิน
อาทิตย์ละครั้งค่ะ
อาทิตย์ละหนึ่งหนเหรอคะแล้วต้นนี้ตากแดดได้ไหมอะคะสลิน
ตากแดดได้ค่ะ
ตากแดดได้ทั้งวันเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ได้แค่ช่วงเช้าค่ะ
อ๋อช่วงเช้าเหรอคะประมาณกี่ชั่วโมงอะคะลูก
ประมาณสี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ
อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าต้นนี้ก็ดูสวยดีเนาะแล้วมันจะขึ้นมาเป็นแท่งๆกอๆพุ่มๆอย่างงี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อลักษณะต้นเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ
ถ้าสมมติว่า เราตัดออกข้างใบบนตรงนี้นะคะ มันก็จะงอกมาข้างๆ
อ๋อตัดได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมันก็ขเขาก็จะขยายเอ่อจะแผ่กิ่งก้านออกมาเองได้ใช่ไหมคะ
กิ่งก้านแบบนี้ค่ะ
อ๋อโอเคๆงั้นเดี๋ยวหนูต้องขยันขยันดูแลเขาให้ดีๆนะคะสำหรับต้นคอนโดนางฟ้านะคะ
มาที่ต้นที่สองเลยนะคะ ชื่อว่า Mario Cactus หรือว่าหมวกสังฆราช ค่ะ
อุ๊ยไหนคะขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะแล้วลักษณะต้นเป็นยังไงอะคะสลิน
ค่ะ มันเหมือน อ๋อลองส่องจากข้างบนค่ะ มันจะมีรูปเหมือนดาวค่ะ
อ๋อฮะอ๋อให้หม่ามี้แพนกล้องขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะโอเคเหมือนดาวเลยจริงๆด้วยเหมือนดาวห้าแฉกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนดาวค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮสวยดีนะคะเนี่ยแล้วเราจะได้เห็นดอกเขาไหมคะเนี่ย
เห็นดอกได้แต่
ดอกเขาจะเป็นสีอะไรคะเวลาถ้าเขาออกดอก
ส่วนมากเป็นสีเหลือง
เป็นส่วนมากเป็นสีเหลืองเหรอคะโอ้โฮแล้วต้นนี้ยังไม่ออกดอกใช่ไหมคะเพราะว่ายังเล็กอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังเล็กอยู่ค่ะ
ต้นนี้เลี้ยงง่ายไหมคะสลินเขาต้องให้รดน้ำยังไงคะ
อ๋อรดน้ำอาทิตย์ละครั้งแล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะ
อาทิตย์ละ อ๋ออาทิตย์ละหนึ่งหนแล้วเวลาตากแดดล่ะคะลูกตากตอนเช้าเหมือนต้นคอนโดนางฟ้าหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
ไม่แล้วตากยังไงคะทั้งวันได้เลยเหรอคะลูก
ไม่ใช่ค่ะจะเฉพาะ ตอนแดดปานกลางค่ะ ไม่กี่ชั่วโมงก็พอแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคงั้นก็สักตอนสายๆเนาะสายๆแล้วก็เอาไปออกไปตากแดดประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงแล้วก็เอายกกลับมาเข้าบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าอาจจะ
อ๋อโอเค
วางไว้ถ้าใครไม่มีที่เลี้ยงที่บ้านก็อาจจะ
วางหลบๆแดดใช่ไหมคะ
วางหลบหลบแดดค่ะ
อ๋อโอเคได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูต้นสุดท้ายใช่ไหมคะว่าเป็นต้นอะไรชื่ออะไรเนาะ
ใช่ค่ะ เรามาที่ต้นที่สามกันนะคะ ชื่อว่าแมมขนนกขาวค่ะ
โอ้ยมันขนนกขาวเหรอคะโอ้โฮแล้วทรงจะเป็นแบบนี้เหรอคะสลินทรงเป็นยังไงคะกลมๆ
ใช่ค่ะจะเป็นกลมๆ
กลมๆเหรอคะอ๋อ
ค่ะ แล้วก็มีหนามเล็กๆเป็นสีขาวค่ะ
คล้ายขนนกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มันนิ่มกว่าคอนโดนางฟ้าด้วยค่ะนะ
อ๋อขนนิ่มกว่าคอนโดนางฟ้าใช่ไหมคะ
แต่อย่าไปจับมันมากเดี๋ยวมันจะเน่าค่ะ
อ๋อโอเคค่ะแล้วดอกของขนนกขาวจะมีสีอะไรบ้างคะสริน
จะมีสีชมพู สีเหลือง กับสีชมพูสลับขาวค่ะ
อ๋อเหรอคะโอ้แล้วเราเห็นดอกเขาทั้งปีไหมคะ
ไม่ค่ะ
ช่วงไหนคะที่จะได้เห็น
ก็คือธันวาคมจนถึงมีนาคม
แค่ สามถึงสี่ เดือนเองเหรอคะโอ้โฮน้อยเหมือนกันนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเฝ้าดูแลเขาในช่วงนั้นดีๆเนาะเราจะได้เห็นดอกเขาหลายๆเดือนหน่อยใช่ไหมคะแล้วเขาชอบน้ำไหมคะ
ใช่ค่ะ นาน ใช่ค่ะ
รดน้ำยังไงคะ
อะแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอแล้วค่ะ
อาทิตย์ละหนึ่งหนแล้วตากแดดเยอะได้ไหมคะ
ไม่ได้หนึ่งวันค่ะ หนึ่งวัน
ตากแดดดทั้งวันไม่ได้ใช่ไหมคะต้องดตากแดดช่วงไหนคะช่วงช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันดีคะ
ใช่ค่ะ ทั้งวันไม่ได้ ช่วงเช้า ช่วงเช้าค่ะ
ช่วงเช้าแล้วก็ไม่กี่ชั่วโมงเหมือนต้นอื่นๆใช่ไหมคะที่หนูรีวิวไว้เมื่อกี้
ใช่ค่ะ
โอเคได้ค่ะงั้นก็หนูต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะสามต้นนี้
ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ออกดอกแล้วเราอด
ดูเลยใช่ไหม
ดอก ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเอ่อส่วนตอนนี้เนี่ยสลินมีรับผิดชอบต้นกระบองเพชรสามต้นเพราะฉะนั้นหนูก็ต้อง ดูแลฟูมฟักเขาให้ดีๆรดน้ำทะนุถนอมแล้วเราก็จะได้เห็นดอกกันด้วยใช่ไหมคะ
แล้วดูไหมคะว่ามีว่าขนนกขาวรากสั้นมากเลยค่ะ
น้องสลินต้องดูแลต้นแคคตัสสามต้นนี้ให้ดีๆนะคะ
ค่ะ
จะได้มีอะไรคะ
ดอกไว้ดู
มีดอกไว้ให้เราชื่นชมกันใช่ไหมคะ โอเคค่ะ แล้วก็ที่หม่ามี้กับป๊าปี๊ฝึกให้สรินเลี้ยงต้นแคคตัสนี่ก็เหมือนกับว่าเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างหนึ่ง หนูจะได้มีความรับผิดชอบในของสิ่งนั้นๆที่หนูอยากได้ใช่ไหมคะ อยากเลี้ยง อยากเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงให้ดีๆ เลี้ยงให้มีดอก ดอกสวยๆ แล้วเราก็จะได้มาถ่ายรูปเก็บกันเอาไว้ ใช่ไหมคะ โอเค งั้นคลิปนี้เราลากันตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ และติดฝากติดตาม อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บว้า